การตั้งค่าทัชสกรีนหน้าจอ
ปุ่มข้างหน้าจอเนี่ย
ปุ่มค้างหน้าจอเลยนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ
ไอ้เหี้ยทำเบาะนี่ต้องมีหุ้นส่วนเลย
เข้าไปที่
ตั้งค่าเอฟเฟก
ถ้าพี่ยังไม่ได้เปลี่ยนภาษา มันจะขึ้นว่าการ system นะครับ
แล้วก็ตั้ง
เออ
setting
ค่า
เปลี่ยนมาทราบ
เน็ต
เข้าที่ setting นะครับ รหัสผ่าน 06 ตัว
เมื่อวานกูก็ไม่รู้จะ พาก็โทรตามเปลี่ยน
เข้าไปที่สัมผัสเพื่อเรียนรู้
เขาเปลี่ยนเป็นแต่เขา
กดโอเค
เลื่อนขึ้นไปแค่นั้น
กด power นะครับ
ไม่ได้แป๊บนึง เนี่ยมันจะขึ้นมาหน้านี้แล้วก็ตรงนี้
เราก็กดโอเค กดแช่นะครับเหมือนเราไล่
ทีละตัว
ทัชสกรีนใหม่นะครับ ไล่สัมผัสใหม่ ให้มันจำค่า นิ้วช่างอาจจะ เบลอๆไปหน่อย
หยาบๆนะ
ยาวไปหน่อย
โอเค
แค่นี้นะครับ เป็นการเสร็จสิ้นในการตั้งค่าปุ่ม